สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Road to Valor นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเล่นโหมด Challenge แบบ Panzer Ace นะครับ ก็จะเป็นการใช้รถถังนะครับสู้กันนะครับ ก็เข้าไปดูกันเลยครับ นี่ครับ อ๋อ เรามีการเลือกรถถังเลเวลต่างๆนะครับ ผมจะเอาอันไหนดีเอ่ย อันนี้ confirm อันนี้ยังล็อก ไม่เป็นไร เอาอันนี้ครับ แล้วก็เลือก skill อะไรดี เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ผมจะเลือกนายพลที่สองของรัสเซียแล้วกันนะครับ Challenge Enter เอาทำไมมันเป็นมันเป็น skill อันนี้ล่ะ ไม่เป็นไรนะครับทุกคน Battle ไปเลย West Desert รถถัง ที สามสี่ นี่นะครับจะเป็นการใช้การ์ดในการสู้นะครับ นี่ครับเราก็จะเดินก่อน ยังยังไม่มีข้าศึกมา มาแล้ว ยิง ปึก ปึกหลบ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  หลบครับหลบหลบหลบนี่วนวนวนไม่ได้กินหรอก หลบครับหลบ หลบหลบหลบถอยหลังถอยหลัง เดินหน้าเดินหน้า ถอยหลังเอ้ยหลบได้หลบได้ ทำไมมาหลายคันจังเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับ รอบที่สองโอ้โหเอาแล้ว หลบหลบหลบอุ้ย อุ้ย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  ขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน ซ่อมครับซ่อมครับอุ้ย หลบครับหลบครับหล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 บ นี่ จริง นี่เป็นไงแล้ว
Wie lautet Ihr Befehl? Wie lautet Ihr Befehl? Granate!
ยิง
Granate!
โอ้ย โดนถล่มนะครับได้กล่อง ปึ๊บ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 อ่าเปิดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นทีมใหม่ดูมั่งนะครับว่าจะเป็นยังไง
Soldaten, volle Konzentration auf den Angriff.
ออสเตรีย Challenge โอเค ไปเลยครับ ก็จะเป็นรถถังของทีมออสเตรียนะครับ ว่าให้เราเลือกหนึ่งคัน เอาคันไหนดีเอ่ย แต่ละคันก็จะมีการ set skill แตกต่างกันไป ผมจะเอาอันนี้นะ อันนี้ก็น่าใช้ อันนี้ก็น่าใช้ เอาอันนี้แล้วกัน Battle นี่นะครับ
Panther bereit für den Einsatz.
มาแล้วครับ นี่ นี่ผมจะตั้งใจเล่นกว่านี้ ไปแล้ววิ่งชิวๆเฮ้ย ทุกคน ผมสงสัยว่าทำไมผมมีคันเดียวแล้วข้าศึกมันทำไมมีหลายคันมารุมผมอะ เออ วนครับ วนครับ แรกๆก็อย่างเงี้ยครับ ง่าย หลบ นี่ ไม่เล่า เล่า เร็วขึ้น เร็วขึ้น วนครับ วนครับ วน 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 ไปไหน ไปไหน วน วน เกือบไป เกือบไป ซ่อมครับ ซ่อม ซ่อม หลบครับ หลบครับ หลบ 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 อุ้ย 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 โอ้โห โดนอีกแล้ว ได้กล่องแล้วครับ ปึ๊บ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ การเล่นโหมด challenge โดยเลือกรถถังนะครับ โอเคครับ ถ้าใคร มีโหมดนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่